โรคที่พบบ่อยในฤดูหนาว โรคไข้หวัดใหญ่ที่เราจะพบได้มากหน่อยในฤดูหนาว โรคอุจจาระร่วงหรือท้องเสียจะเป็นโรคที่มากับฤดูหนาวของทุกปี อีกหนึ่งตัวที่ชอบอากาศเย็นก็คือสุกใส ทุกปีนะครับสุกใสเนี่ยนะครับจะระบาดในฤดูหนาว สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะครับจะมาคุยกับเรานะครับในเรื่องของ โรคที่พบบ่อยในฤดูหนาว นะครับ หลายคนเนี่ยนะครับ รู้ว่าขณะนี้กำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาว นะฮะถ้าเราพยายามที่จะมองไปข้างหน้าว่าในฤดูหนาวนี่นะครับเราจะต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บที่ประจำฤดูกาลอย่างไรบ้าง เราผ่านฤดูฝนมาแล้ว ฤดูฝนเนี่ยนะครับโรคทางเดินหายใจเนี่ยค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นโควิดตั้งแต่ในช่วงของ หลังสงกรานต์นะครับมาจนถึงฤดูฝนตอนต้นนะครับคือเดือนกรกฎาคมสิงหา นะครับจะเห็นว่าโควิดเริ่มตั้งแต่ ปลายเมษามาถึงกรกฎาคมสิงหาแล้วก็ตามมาด้วยไข้หวัดใหญ่โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับก็จะพบบ่อยเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือน มิถุนาคือหลังนักเรียนเปิดเทอมเทอมแรก นะครับซึ่งเป็นพีคใหญ่ แล้วก็จะเริ่มลดลงเนี่ยนะครับในช่วงของปิดเทอมของนักเรียน นะครับแล้วก็จะไปเริ่มพีคที่2ในฤดูหนาว นะครับก็ขึ้นอยู่กับปีไหนหนาวมากหรือหนาวน้อยประเทศไทยจริงๆเนี่ยมันแล้วแต่ปี นะครับบางปีไม่มีฤดูหนาวเลยมี3ฤดูก็จริงนะครับก็คือมีร้อนมากร้อนน้อยร้อนที่สุดแต่ถ้าปีไหนที่หนาวมากเนี่ยไข้หวัดใหญ่ก็จะเยอะ อย่างเมื่อต้นปีนี้เนี่ยนะครับเราเห็นว่าไข้หวัดใหญ่ในมกราคมกุมภาพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ปีนี้เนี่ยนะครับฤดูหนาวก็อาจจะมีไข้หวัดใหญ่ เพิ่มขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้สูงมากเหมือนฤดูฝน ส่วนโรค RSV เนี่ยนะครับหลายคนคิดว่าจะเจอในฤดูหนาวเนี่ยนะครับ RSV เนี่ยจะจบฤดูกาลในเดือนพฤศจิกายน นะครับพอถึงกลางธันวาคมไปแล้วเนี่ย RSV ก็จะเริ่มน้อยลงแล้วก็พบน้อยมากๆแล้ว นะครับนะส่วนไข้หวัดธรรมดาที่เราเรียกว่าไลโนไวรัสนี่นะครับเราพบได้ทั้งปีอยู่แล้วนะครับที่จะเป็นหวัดมีน้ำมูกไหลที่เราเรียกว่า common cold หรือหวัดธรรมดานี่นะครับเราพบได้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่าในฤดูหนาวเนี่ยโรคทางเดินหายใจที่พบนี่นะครับจะมีไข้หวัดใหญ่นะครับที่เราจะพบได้มากหน่อยในฤดูหนาว นะฮะส่วนตัวอื่นๆก็อาจจะเจอได้บ้างไม่ว่า HMPV ไม่ว่าอะไรต่างๆนี่ครับก็เจอได้บ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนฤดูฝนแต่ในฤดูหนาวนี่นะครับ ในทำนอง กลับกันเนี่ยทุกคนไม่ได้คิด นะครับฤดูหนาวของทุกปีเรากลับพบว่าโรคอุจจาระร่วงหรือท้องเสีย นะครับจะเป็นโรคที่มากับฤดูหนาวของทุกปี ทั้งนี้ก็เพราะว่าท้องเสียหรือท้องร่วงนะหลายคนเนี่ยคิดว่าเกิดจากอาหารเป็นพิษแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ว่าวัยไหนก็ตามนะครับก็จะมีไวรัส2ตัว นะครับที่ทำให้เกิดท้องเสียได้ ไม่ว่าในเด็กหรือในผู้ใหญ่ ตัวแรกก็คงหนีไม่พ้นโรตาไวรัส ตัวที่2ก็คือโนโรไวรัส นะครับ ผมจะพูดถึงตัวแรกก่อน โรตาไวรัส นะครับโรตาไวรัสเนี่ยเป็นโรคที่มากับฤดูหนาวเลย นะครับ ที่บอกว่ามากับฤดูหนาวเนี่ยการศึกษาจะพบเลยว่า มันจะแปรผกผันกับอุณหภูมิที่ลดต่ำลง ถ้าอุณหภูมิยิ่งต่ำเท่าไหร่เนี่ยโรตาไวรัสจะพบมากขึ้น นะครับจะพบมากขึ้นแต่เนื่องจากในระยะปีหลังๆ2ปีนี้มาเนี่ยนะครับ เราโชคดีที่ว่าเรามีการรณรงค์นะครับหรือมีการให้วัคซีนป้องกันโรตาในเด็ก โดยเฉพาะในเด็กเล็กนี่นะครับ เป็นแผนการให้วัคซีนแห่งชาติคือพยายามให้กับเด็กทุกคน นะครับถึงแม้ให้กับเด็กทุกคนไปแล้วเนี่ยโรตาไวรัสก็ยังเกิดได้ในเด็กโตหรือผู้ใหญ่ นะครับแต่ความรุนแรงของเขาเนี่ยจะน้อยลง แล้วบางครั้งเนี่ยมองดูเหมือนกับว่าเป็นเพียงแค่อาหารเป็นพิษ นะครับส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่าเป็นอาหารเป็นพิษ นะครับแต่ถ้าไปตรวจทางจุลชีววิทยาที่เราตรวจอยู่ตอนนี้นี่นะครับเราก็จะพบว่าเป็นโรตาไวรัสเป็นจำนวนเยอะทีเดียว นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นการป้องกันที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับก็คงจะเรื่องของสุขอนามัยเนี่ยนะครับนะฮะกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยโรตาไวรัสเมื่อมันชอบอากาศเย็นเนี่ย คนป่วยเนี่ยนะครับที่เป็นโรตาไวรัสเนี่ยปริมาณเชื้อจะออกมาจากอุจจาระเนี่ยจำนวนมโหฬาร จำนวนมากๆทีเดียว แล้วจะ contaminate อยู่ในสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วเมื่ออากาศเย็นเขาก็จะอยู่นานจึงทำให้เกิดการระบาดของโรคเนี่ย ได้นะครับการระบาดใหญ่ของโรตาไวรัสเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเกิดมากที่สุดในผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็คือในปี 2017 นะครับนะฮะ2017 ต่อ 2018 นะฮะถ้าเทียบปีลองบวก543ดูว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับนะฮะแล้วที่ระบาดหนักตอนนั้นเนี่ยนะครับ โรตาไวรัสนี่ดังมากสาเหตุที่ดังก็เพราะดาราเป็น นะครับดาราเนี่ยเป็นนะฮะถึงกับต้องนอนโรงพยาบาลมันก็เลยโรคนี้ก็เลยดังเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนนะถ้าเราได้รับโรตาวัคซีนแล้วเนี่ยนะครับ เพราะเรารู้ว่าโรตาไวรัสเนี่ยโรคจะรุนแรงที่สุด ในการเป็นครั้งแรก เป็นแล้วเป็นอีกได้ไหมได้แต่ความรุนแรงจะน้อยลงไปเรื่อยๆ ผู้ใหญ่เป็นแล้วได้ไหมได้เป็นได้อีกนะครับนะฮะแต่ความรุนแรงจะน้อยลงจนในที่สุดเนี่ยจะเป็นการติดเชื้อแบบไม่มีอาการ นะครับหรือ บางรายก็อาจจะมีอาการโผล่ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันดูแลเรื่องของโรตาไวรัส นะครับตัวที่2ที่อยากจะพูดมากเลยนะครับนะฮะและผมก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเราเริ่มรู้จักกันดีขึ้นก็คือโนโรไวรัส นะครับโนโรไวรัสเนี่ยไม่ใช่ไวรัสใหม่ผมเชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ยินบ้างแล้วแต่ถ้าเมื่อก่อนนี้เนี่ยนะครับสมัยก่อนนู้นเมื่อ50ปีที่แล้วเนี่ยเราเรียกไวรัสตัวนี้ว่านอร์วอล์กเราใช้คำว่านอร์วอล์ก agent นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับ ชื่อที่ถูกต้องเนี่ยคือโนโรไวรัสเนี่ยมันจะมากับฤดูหนาว แล้วจะระบาดเป็นหย่อมๆนะฮะอาจจะระบาดในโรงเรียนทำให้เข้าใจผิดคิดว่าอาหารเป็นพิษนะไปโทษอาหารนั้นอาหารนี้ไปแล้วไปตรวจเชื้อแบคทีเรียก็เหมาว่าเป็นแบคทีเรียนั้นนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดกับคนที่เป็นกลุ่มก้อน นะครับและเกิดทีพร้อมๆหลายๆคนได้ เพราะว่าเชื้อโนโรไวรัสเนี่ยนะครับ ชอบอากาศเย็น นะชอบอากาศเย็น แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเชื้อตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดื้อต่อสาร ที่จะไปฆ่าเชื้อ นะครับเช่นนะฮะเราบอกว่าแอลกอฮอล์นะครับเช็ดนะโนโรไวรัสตายไหมตอบได้เลยว่าไม่ตาย นะครับโนโรไวรัสเนี่ยเป็นตัวไวรัสที่คงทนกับสิ่งแวดล้อมสูงมากใช้แอลกอฮอล์ใช้คลอเฮกซิดีนใช้อะไรต่างๆก็ไม่สามารถทำลายได้นะเพราะว่าเป็นไวรัสที่ไม่มีเปลือกหุ้มการจะทำลายเชื้อโนโรไวรัสนี่นะครับที่ดีที่สุดคือสารที่มีอนุพันธ์ของคลอรีน เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยนะครับผมมักจะบอกเสมอเลยว่าถ้าเด็กที่บ้านท้องเสียโดยเฉพาะเด็กเล็กใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปแล้วท้องเสียอุจจาระออกมาอยู่ในผ้าอ้อม มีเชื้อมโหฬารถ้าเราไปทิ้ง แบบที่ว่าไม่มีไอ้ถังขยะที่แยกติดเชื้อเชื้อก็จะกระจายออกไป ทางปฏิบัติที่ดีก่อนทิ้งให้ทำลายเชื้อเสียก่อน นะครับการทำลายเชื้อที่ง่ายที่สุดที่อยู่ที่บ้านก็คือใช้น้ำยาล้างห้องน้ำที่มีส่วนประกอบของคลอรีนที่มีกลิ่นแรงๆนั่นแหละฮะส่วนใหญ่มีคลอรีนทั้งนั้นก็คือหยดลงไป 1-2 หยด นะฮะในผ้าอ้อมนั้น นะครับแล้วก็ห่อแล้วค่อยทิ้งก็จะเป็นการช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อโนโรไวรัสออกไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยก็คงจะต้องเฝ้าระวังกันนะครับว่า ถ้ามีการระบาดนะครับก็คงจะต้องช่วยกันโดยเฉพาะในโรงเรียน ถ้าในโรงเรียนเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งไปเหมาว่าเป็นอาหารเป็นพิษ นะครับให้ส่งตรวจ นะครับถ้าตรวจที่ไหนไม่ได้ส่งมาผมจะตรวจให้ว่าเป็นโนโรไวรัสหรือเปล่า นะครับนะเพราะว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในโรงเรียนเนี่ย สำคัญมากที่จะต้องทำความสะอาดโรงเรียน นะครับแล้วการทำความสะอาดที่ถูกหลายคนก็คิดว่า ใช้สารเคมีนั้นคือนี้นะฮะจริงๆแล้วมันทนนะฮะงั้นการทำความสะอาดทั่วไปเนี่ยนะครับเรามักจะใช้ mechanical wash out คือใช้น้ำชะล้างให้มากที่สุด นะครับเพื่อแต่รู้และล้างมันออกไป แล้วก็ในเด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับควรจะสอนการล้างมือ ล้างมือให้ถูกขั้นตอนนะครับก็คือล้างมือ5ขั้นตอนนะครับตอนสมัยโควิดเราสอนเด็กได้ดีมากนะครับเรื่องของการล้างมือ นะแต่ตอนนี้ก็เริ่มห่างออกไปห่างออกไป นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นไหมครับว่า อากาศเย็นเป็นที่ชอบของไวรัสหลายตัว นะอีกหนึ่งตัวที่อยากจะพูดที่ชอบอากาศเย็นนะครับของไวรัสที่ทำให้เกิดโรคในฤดูหนาวนี้นะครับก็คือสุกใส นะครับทุกปีนะครับสุกใสเนี่ยนะครับจะระบาดในฤดูหนาว นะครับและพอเข้าสู่ฤดูร้อนโรคสุกใสก็จะหมดไป นะครับเพราะสุกใสเนี่ยเป็นไวรัสที่ไม่ชอบอากาศร้อนในประเทศที่หนาวเนี่ยเด็กส่วนใหญ่จะเป็นสุกใสเร็ว นะในประเทศร้อนอย่างเราเนี่ยเด็กจะเป็นสุกใสที่อายุสูงขึ้น นะโดยเฉพาะวัยเรียน นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับเรารู้ว่าโรคนี้มีวัคซีนในการป้องกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวเราตรวจเช็คดูซิว่าลูกเราได้รับวัคซีนป้องกันสุกใส มาอย่างน้อย2ครั้งหรือยังนะครับถ้าได้รับมา2ครั้งแล้วนะครับก็ถือว่าปลอดภัยในการที่จะติดเชื้อสุกใส นะครับแต่ถ้าได้รับนะ1ครั้งหรือยังไม่ได้รับก็รีบไปให้วัคซีนสุกใส แล้วก็ตามให้ครบให้ได้2ครั้ง นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กที่ได้รับวัคซีนสุกใสแล้วเนี่ยนะครับแล้วจะไม่เคยติดเชื้อสุกใสเลยนะฮะเชื้อจะไม่เคยเข้าสู่ร่างกายเราเลย แล้วเชื้อธรรมชาติถ้าไม่เข้าสู่ร่างกายเรามันก็ไม่มีเชื้อหลบซ่อนอยู่ในปมประสาท เมื่อเขาโตขึ้นไปนะครับภูมิต้านทานตกอย่างไรก็ไม่เป็นงูสวัสด์ นะฮะเพราะไม่มีตัวแหล่งของเชื้อที่หลบซ่อนอยู่ในร่างกาย นะครับก็จะไม่เป็นงูสวัสด์ นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนป้องกันสุกใส2ครั้ง นะครับแล้วก็ไม่เคยเป็นไวรัสไม่เคยเป็นสุกใสเลยก็จะสามารถป้องกันงูสวัสด์ในอนาคตได้ นะครับผมก็เชื่อว่า ที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับก็คงจะได้ ประโยชน์อะไรบ้างในเรื่องของการป้องกันนะครับแล้วลดนะครับโรคที่มาในฤดูหนาวนี้ นะครับโดยเฉพาะในปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรง นะครับนะอย่างที่เป็นความต้องการของประเทศเรานะครับนะฮะขอบคุณมากครับ สำหรับพ่อแม่นะครับหรือ บุคคลทั่วไปนี่นะครับนะฮะ ถ้ามีคำถามนะครับในเรื่องเกี่ยวกับไวรัสหรือเรื่องเกี่ยวกับโรคติดต่ออะไรก็ตามแต่นี่นะครับรวมทั้งวัคซีน ยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับนะฮะที่ศูนย์กุมารเวชของโรงพยาบาลบางปะกอก9ครับขอบคุณมากครับ